นี่เราให้ดูวิวภูเขาครับนี่ ภูเขาสูงๆแม้แต่มีสายไฟฟ้าครับ เนี่ย เจริญมากครับเมืองไทยครับนี่มีเสาอากาศ มือถือตลอดทาง นี่มันรับได้ตลอดทางนะ เชียงรายเหลือร้อยกว่ากิโลแล้วครับ
จุดพักรถ หนึ่งกิโล
โอ้ตกแน่นอนเธอ เนี่ยน้ำพุร้อนธรรมชาตินี่ไง
อ๋อสามร้อยล้านปีเลย
เออ <laughs> น้ำพุร้อนธรรมชาติหินภูเขาไฟสามร้อยล้านปี เอ๊ะ มันเป็นอันนั้นหรือเปล่าอันนี้เธอ
ใช่ใช่
โอ้วัยรุ่นนะ
รุ่น
วัยรุ่นเชียงรายครับ
ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่วัยรุ่นครับแฟนบอก <laughs> ไว้
เออเขามีของมีของป่าขายด้วย
เออเหรอ ขึ้นเครื่องบินไม่ได้เด้อ
จุดพักรถอีกสามร้อยเมตรค่ะ มีน้ำตาล
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งฮะที่ที่เราจะไปนะครับเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่ง
จริงเหรอ สามร้อยล้านปีเหรอคะ
ก็ไม่รู้อ่ะเธอ ก็
อ๋อ
อ่านตามป้ายอ่ะมันมันมีอีกมีอีกเธอ
ปิดไฟเร็ว
วันนี้มาแก้ภาพนะครับเนี่ย
ไข่ต้มอ่ะเจ้า
เดี๋ยวมาลองหน่อยฮะ แม่ค้ารู้ประวัติไหม
ฮะ
ออกสื่อหน่อยนะแม่ รู้ประวัติไหม
ประวัติบ่อน้ำร้อนเหรอ
ใช่ฮะ
ไม่ค่อยรู้หรอกแล้วมันอยู่ที่หลัง
วันนั้นมีคนหนึ่ง เขาบอกเท่าไหร่นะ มันลึกเท่าไหร่ไม่รู้
นี่เหรอ
ฮะ
แค่เนี้ย
ทางใต้ดินเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบเมตรค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเมตรใช่ไหมนี่เท่าไหร่สามสิบปีได้แล้วมั้ง
ที่มันเกิดมานี่เหรอ
อ่าที่เขาทำเนี่ยฮะ
อ๋อที่เขาทำ
แต่ที่เกิด
ที่มาทำนี่ประมาณยี่สิบกว่าปี
อ๋อแต่ถ้าเกิดมาแล้วนี่คงนานมากนะ
ถ้าเกิดมานี่หลายศตวรรษคนแล้ว
โอ้ย ไอ้สัตว์ นี่นะฮะเนี่ย
เอาไข่ไหมค่ะ
เอาเอาให้มาลองเลยฮะเราจะลองยังไงบ้าง
เอาไข่อะไรดี
ไม่รู้
อืม ไม่คราวที่แล้ว
พี่เอาไข่เล็กใช่ไหม
เอาไข่เล็กเอาไข่เล็ก
ไข่เล็ก
เอ้ยไข่ไก่นี่เลยก็ได้เธอ
เหรองั้นก็เอาสองเอาไข่เล็กด้วย
อืม
ไข่เล็กอันหนึ่ง
<laughs>
นี่
ไข่ค่ะ
ขออนุญาตคุณ ป้าคุณแม่ออกสื่อด้วยนะ อยู่นี่มานานแล้วยังฮะ
หา
อยู่นี่มานานยัง
อยู่นานแล้วค่ะ
เป็นคนที่ไหนฮะ
เป็นคนที่นี่
คนที่นี่
ที่นี่มันที่ไหนนะฮะ
ที่นี่คือว่าเป็นบ่อน้ำร้อนแม่ขจารค่ะ
อ๋อแม่ขจานเชียงรายใช่ไหม
จ้า
อ๋อเอาเลยฮะนี่ทำไงบ้างเดี๋ยวบอกผมก่อนดิ
อ้าวอันนี้ลงไปเลย
เอาสุกมันมีกี่นาทีบ้าง
ไข่ไก่สี่นาทีไข่นกสองนาที
แล้วมันได้ได้ได้ไงบ้างฮะ
ได้สุกเลย
เหรออ๋อเป็นมะตูมนี่ก็ได้อยู่
ได้อยู่
แต่นี่เอาสุกนะ
จ้ะ
มาเริ่ม
ดูนะฮะเดี๋ยวเริ่มดู
มันเห็นอยู่อ่ะ
ไม่กล้องมันจะไม่เห็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออหนึ่งสองสาม ทำเงินได้กับเรา
นี่นะครับ
ทำ
คราวที่แล้วมาทำคลิปหายหมดเลย
ทำไม
ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วลืมเลยต้องกลับมาแก้
ไข่
นี่ถ่ายใหม่
แล้วเราใส่แว่นกันแดด
อืม
ไปนั่งกินข้าว
อืมเดี๋ยวมาแก้นิดหนึ่งนะเธอ
แค่อะไร
เดี๋ยวเธอมาถ่ายนี่เลยเธอ เธอมาถ่ายวีโอให้เรานิดหนึ่งถ่ายได้เลย
ถ่ายวิดีโอ
เออตอนเราเอามือล้างมือขึ้นเลย
หนึ่งสองสาม วิว
นี่นะขอดูหน่อย
ป้าเขา ใส่ถุงให้
อืมนี่นะครับ
อันนี้ไว้นี่ใช่ไหม
จ้า
เดี๋ยวปลาใส่ถุงแล้วเราไปรับประทานข้าวก่อนนะครับ
อันนั้นอร่อยอยู่แล้วนะ ขอบคุณค่ะ
ไปทานข้าวกันก่อน
นี่บอกว่าหลายอัน
ที่ร้านเดิมกัน
อืม ไปฉีก
หึ
หมวกเรา
ระวังเลย
นี่นะครับวันนี้เรามาทานขาหมูที่นี่นะครับ ก็นี่เขามีหมูกรอบเลยนะ ก็ มีส้มตำนะครับเนี่ย ของที่น้ำพุร้อนนี่นะฮะ นี่นะครับที่นี่ก็ แวะมาทานได้ครับเราแวะมาสองครั้งเลยครับ ครั้งแรกคือคลิปหายหมดเลย นี่นะครับที่ ที่ต้มเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับ
ปิ้ว อืม
เนี่ย
อุ๊ยหมา
นี่นะครับไข่ที่นู่นมาจากนู่น นี่ต้องต้องมากกว่านี้ มันไม่แข็งพอ
อืม ตักกินอ่ะ
อืมให้เขาดูเนี่ย
ว้าว
เนี่ยฮะ
โอ้ก็ได้อยู่นะ
จะเป็นยังไง จะออกมาตูมมาตูมสีสวยๆ นี่นะ นี่นะฮะ มันไม่แข็งเป๊กก็เลยแกะลำบากหน่อย อันนี้ นะ
ก็สุก
อืมอันนี้สุก นะฮะนี่ โอเคนะครับ อร่อยนะอามูฟูด มันแกะยากครับก็เอางี้แล้วกัน จริงๆอ่ะมันสุกกว่านี้ได้แล้วแต่เราจะ ปรับอุณหภูมิแต่วันนี้น้ำร้อนกว่าคราวที่แล้วนะ น้ำร้อนกว่าคราวที่แล้ว
เหรอ
อืมข้าวขาหมูแบบน้ำใสนะ
เพิ่งเคยได้ยิน
กินไส้ย่างเท่าไหร่นะไส้ย่าง
หกสิบบาท
หกสิบบาท เดี๋ยวพามาดูนะนี่ ข้อนี้จะเป็น ขาหมูน้ำใสนะ ใช่ไหม หกสิบอันนี้ สิบบาทนะไม่แพงครับมาได้เลยครับ เป็นทั้งหมดเท่าไหร่นะเธอ อะ ร้อยแปดสิบรวมรวมอะไรนะเธอไส้ด้วย มันที่ท่องเที่ยวนะตรงนี้ นี่นะนี่ พวงไม้แขวนพวงไม้แขวนไข่ จริงๆตอนเรามาคราวที่แล้วอ่ะเราทำคลิปหายหมดเลย น้ำอ่ะตอนนั้นมันหน้าหนาวอ่ะน้ำก็จะ อุ่นกว่านี้ แต่นี่ค่อนข้างร้อนเพราะตอนนี้มันหน้าร้อนด้วยนะ
เนี่ย ไม่ทำเหรอ
เออทำเลยก็ได้อ่ะเก็บไปเลย
อ้าวไม่โฟกัสว่ะเธอ มันไม่ปิวเหรอ
ไม่อันนี้เป็นถุงหนาเธอคุมอ่ะ
อ๋อ ต้องมัดไหม
แต่ต้องต้องขึ้นมาช่วยแล้วครับ แต่เมื่อกี้เธอพัดเทปไปไว้ไหนนี่ใช่ไหม
ปิดเหรอ
นะ ปิดเลยพอ นี่ออกได้ป่ะเธอ ช่วยถ่ายนะ ถ่ายวัด ออกได้เถอะ ขอถ่ายคลิปสั้น
ใช่
ศิลปะแบบเขมรนะครับ